สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับกับบุคคลตัวอย่างที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ครับวันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ Prom Garden Family ครับที่นี่ครับมีการทำการเกษตรบนหลักของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
จริงๆแล้วเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ก็ทำงานบริษัทมาตั้งแต่เรียนจบเลยนะครับ แล้วก็ เพิ่งขอ early ออกมา แต่จริงแล้วอยากจะที่อยากจะทำอะไรที่มันเป็นส่วนตัวของเรา เนื่องจากว่าการทำงานบริษัทเนี่ยไม่เหมือนราชการเนาะ เวลาเราเกษียณอายุออกมาแล้วเนี่ยก็จะไม่มีอะไรรองรับนะครับ ทีนี้คิดว่าอายุหกสิบแล้วเราน่าจะยังไม่แก่ที่เกินที่จะทำอะไรอ่ะในขณะที่รายได้ตอนนั้นก็จะหยุดลงแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าเออเราออกมาทำตามความฝันที่เราอยากจะทำ ก็ก็เลยเอ่อขอ early ออกมา แล้วก็เริ่มดำเนินการที่จะ ลองทำ เกษตรนะครับ แล้วก็ มีส่วนช่วยในการเผยแพร่ความรู้ที่เราทำสำเร็จแล้วเนี่ยให้กับคนที่ สนใจแล้วก็ชอบเหมือนเหมือนกันเนี่ยได้รู้เหมือนกับเราด้วยครับ จริงๆรอบๆบ้านเราก็จะปลูกเป็นพวกไม้ประดับอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนที่มาอยู่ตั้งแต่แรกเลย แต่ทีนี้เนี่ยช่วงช่วงโควิดครับที่เรา ส่วนใหญ่จะต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้านไปไหนกันไม่ได้เลยนะครับ ก็ น้องพร้อมลูกสาวเนี่ยก็เรียนออนไลน์นะครับหน้าเขาก็จะอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตมือถืออย่างเงี้ยทั้งวันเลย ก็เลยลองทำเป็นสวนเกษตรดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้เรียนรู้ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยครับ ทีนี้พอเริ่มต้นที่จะทำเป็นสวนเกษตรเนี่ยก็ก็คือเรามีความคิดอยากจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่แรกเลย เพื่อที่ว่าจะได้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ผลผลิตที่ได้เนี่ยเรารอไว้กินที่บ้านเป็นหลักด้วยนะครับ ก็จะได้ปลอดภัย ทีนี้ก็เลยหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตครับ จาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ยังรู้ไม่รอบด้านในส่วนของบางเรื่องที่เราต้องการรู้รู้ลึกตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยมันก็ไปอาศัยการเทคคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับอย่างแรกคือเราเลือกปลูก สิ่งที่เรากินเป็นประจำก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักเลยไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับเนื่องจากเราปลูกรอบๆบ้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผักที่เรากินได้ด้วยแล้วมีสวยงามด้วยอันนี้ก็จะยิ่งตอบโจทย์เพราะมันสามารถที่จะ เป็นพืชผักที่เราสามารถกินได้แล้วก็สามารถใช้เป็นเหมือนแบบประดับสวนในบ้านเราได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเคลอย่างเงี้ยลักษณะทรงต้นเขาจะมีความสวยงามด้วยสามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้แล้วก็สามารถกินได้นะครับอย่างเช่นพวกมะเขือเทศอย่างเงี้ยก็เคยปลูกนะครับปัจจุบันก็กำลังเพาะเพื่อที่จะปลูกในรุ่นใหม่อยู่อย่างเงี้ยเวลาผลเขาออกมาก็จะเป็นแบบสีแดงสีเขียวก็สามารถประดับบ้านได้ด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหลักหนึ่งที่เราใช้ในการพิจารณาว่าเราจะปลูกอะไรครับในกรณีของไม้ผลเนี่ยถ้าเราปลูกในกระถางนะครับอันนี้อาจจะต้องพิจารณาถึง พันไม้ที่เรานำมาปลูกด้วยนะครับก็ควรจะเป็นพันไม้ขนาดกลางหรือขนาดเล็กที่สามารถปลูกในกระถางได้นะครับอย่างเช่นที่บ้านเนี่ยเราปลูกเลมอนเลมอนในที่เนี้ยต้นเขาไม่ใหญ่มากเราสามารถปลูกในกระถางใบใหญ่ได้นะครับก็สามารถเลี้ยงดูเพื่อที่จะได้ผลดีแต่ในส่วนของพืชผักเนี่ยจริงๆระบบรากเขาอยู่ที่ประมาณคืบหนึ่งมือเราเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยกแปลงขึ้นมาสูงกว่าคืบหนึ่งสักเล็กน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูกผักของเราได้แล้วครับ จริงๆแล้วการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วครับแล้วก็ลงทุนน้อยที่สุดแล้วเพราะเรา อาศัยการเรียนรู้แล้วก็พึ่งพิงธรรมชาตินะครับทีนี้อาจจะมี บางอย่างที่เราจะต้องจำเป็นต้องซื้อมาอย่างเช่นปุ๋ยคอกอย่างเงี้ยนะครับ อย่างอย่างดินเนี่ยเราก็ใช้ ลงทุนในครั้งแรกนะครับแล้วก็เมื่อทำการปลูกครั้งต่อไปเราก็สามารถใช้ดินเดิมได้โดยที่มาปรุงเพิ่มลักษณะเนี้ยแต่อย่างปุ๋ยปุ๋ยคอกเนี่ยจำเป็นต้องซื้อนะครับแต่ว่าเมื่อเมื่อเอามาอยู่ในบ้านเราแล้วเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะ คงไว้ใช้งานได้เรื่อยๆครับอย่างดินปลูกอย่างเงี้ยเราเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อมากขึ้นแล้วเหมือนในตอนแรกนะครับสามารถที่จะมาปรุงดินเพิ่มเพื่อที่จะใช้ในรอบถัดไปได้ครับ ทีนี้ ลูกสาวเนี่ยแหละเขาอยากเลี้ยงสัตว์เหมือนกับเด็กทั่วไปนะครับซึ่งปกติแล้ว ทั่วไปเนี่ยในบ้านอย่างเราๆเนี่ยก็จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวลักษณะนั้นเนี่ยผมก็เลยเสนอไอเดียไปว่าในเมื่อถ้าจะเลี้ยงทั้งทีนะครับเพื่อเลี้ยงสัตว์เพื่อความเพลิดเพลินแล้วถ้าเราได้ผลประโยชน์อื่นๆจากเขาก็น่าจะดีก็มองไปที่ ไก่เป็ดอะไรพวกนี้นะครับแต่เป็ดเนี่ยเสียงเขาดังเขาจะร้องตลอดนะครับถ้าเราอยู่เป็นลักษณะของหมู่บ้านอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะ ก็เลยดูที่ว่า ชวนน้องพร้อมเลี้ยงไก่ไหมเลี้ยงไก่ไข่นะเราเลี้ยงเฉพาะตัวเมียเพราะเขาจะไม่ขันนะครับทีนี้สามารถเลี้ยงในหมู่บ้านได้สบายเลยแล้วเราก็จะได้ผลผลิตเป็นไข่ ของเขาเนี่ยไว้กินในครอบครัวด้วยครับจริงๆน้องพร้อมเป็นเด็กที่ชอบอะไรที่เป็นแบบเรียนรู้ธรรมชาติแล้วก็ชอบท่องเที่ยวอะไรที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับอย่างอย่างเช่นให้ลูกเลือกเนี่ยว่าวันนี้เราไปเที่ยวห้างกันดีหรือว่าเราจะไปเที่ยวฟาร์มกันดีอย่างเงี้ยลูกสาวก็มักจะเลือกที่จะเที่ยวฟาร์มอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทำเป็นเหมือนแบบสวนเกษตรเหมือนมินิฟาร์มในบ้านของเราเนี่ยอันนี้เขาก็ เป็นเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบอยู่แล้วนะครับเป็นกิจกรรมที่เขาสามารถเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ผมเองยังไม่ได้ปลูกฝังให้ลูกสาวเนี่ยมีความเก่งแล้วก็แบบ เชี่ยวชาญทางด้านการทำเกษตรหรอกเพียงแต่ว่าใช้การเกษตรเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งให้ให้เขาได้เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปกันที่สวนเกษตรลัดดาวัลย์ครับไปร่วมพูดคุยกับคุณแม่ลัดดาวัลย์ คำสมครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านปลายบางจังหวัดนนทบุรีครับที่นี่ครับได้มีการปลูกสมุนไพรครับเพื่อเลี้ยงผึ้งชันโรงครับแล้วก็นำสมุนไพรแปรรูปเป็นลูกประคบครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักการประยุกต์ใช้สมุนไพรครับเพื่อทางการแพทย์ครับกันที่สวนเกษตรลัดดาวัลย์ครับและวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือคุณแม่อ๋อยครับแม่อ๋อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากถามว่าสวนเกษตรลัดดาวัลย์ครับเรามีการปลูกสมุนไพรหลายอย่างใช่ไหมครับเรามีการนำเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงบ้างเกี่ยวกับทางการแพทย์แผนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ใช่ค่ะ ก็เราเอามาแปรรูปเป็นลูกประคบนะคะ
ครับ
ก็จะมีขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อย นะคะ สาบเสือ หนอนตะหยากนะคะ แล้วก็ ใบมะขาม
ครับอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เรา
เถาเอ็นยืด เถาเอ็นอ่อน
ครับ
แล้วก็ใบพะพรึง
อืม ที่นี่ปลูกกี่ชนิดนะครับ
เยอะมาก <laughs> เป็นห้าหกชนิดอะค่ะ คืออะไรที่เราใช้เนี่ยเราจะปลูกเองหมด
คือเราใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณของเราใช่ไหมฮะครับคราวนี้อยากถามว่าไอ้ตัวลูกประคบเนี่ยมันมันมันมาทำยังไงจากการนำมาใช้สร้างทำลูกประคบนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็พวกนี้เราต้องเอามาตากแห้งนะคะเอาเอามาตากแห้งแล้วก็ไปอบ
อ่าฮะ คือแม้เราขั้นตอนเลยเหรอขั้นตอนในการทำลูกประคบทำยังไง
ใช่ ครั้งแรกเราก็เก็บเก็บสมุนไพรมาแล้วก็เอามาตากแห้ง
ครับ
ตากแห้งเสร็จแล้วเราก็ไปอบเพื่อฆ่าเชื้อ
ครับ ครับ
นะคะเราก็เอา
อบยังไงครับ
เรามีตู้อบค่ะมีตู้อบลมร้อน
อบลมร้อนอันนี้คือมันต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ยังไง
ค่ะ อ่าอุณหภูมิก็ประมาณสิบห้าองศา สิบห้าถึงยี่สิบองศา
อ๋อเป็นอบสิบมันก็ไม่ร้อนนะครับ
ไม่ร้อนไม่ร้อนคือคือเราอบให้มันฆ่าเชื้อใช่
แห้ง คือเหมือนกับอบลมให้ลมให้มันเป่าจนแห้งถูกไหมฮะหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ ถ้าถ้ามันร้อนอย่างนั้นมันจะไหม้
อ๋อคือสิบห้าถึงยี่สิบองศาตู้นี้เราสามารถซื้อหรือว่าประดิษฐ์เอามาจากไหนครับ
อันอันนี้ของอาพัฒนาชุมชนเอามาให้
อ๋อแล้วเกิดเขาสนใจนี่คือเราก็สามารถติดต่อไปที่พัฒนาชุมชนหรือเปล่าหรือว่าไง
ได้ทั้งหมดค่ะพัฒนาชุมชนก็ได้พัฒนาชุมชนจังหวัดได้อำเภอได้แล้วก็ติดต่อมาที่นี่เลยได้
อ๋อ อ๋อมาที่สวนเกษตรลัดดาวัลย์ก็สามารถอ๋อได้คราวนี้ตู้ก็คือเราอบไว้นานไหมครับผมมันจะแห้งอะไรเงี้ยก่อนเข้ามา
นะคะ ค่ะ ก็ประมาณยี่สิบนาที
เลยเหรอยี่สิบนาทีเองเหรอจริงเหรอ
มันมันมันแล้วแต่อย่างใบมะอ่าอย่างใบมะขามอย่างเงี้ยก็แป๊บเดียวถ้าอย่างข่าอย่างเงี้ยก็จะช้าหน่อย
แล้วแต่พืชใช่ไหมแต่พืช อ่า อ่า ครับ
ตะไคร้ก็จะช้าหน่อยใบเตย
อ๋ออยู่ที่ความหนาความอะไรของมันด้วยไหมครับ
ใช่ใช่
พอเรามันมันแห้งเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยครับเรามาทำอะไรต่อ
ก็เอา
ต้องเอาเอามามาสับก่อนใช่ไหมมาสับเป็นชิ้นเล็กๆไม่ต้องเลยเหรอ
เอา ไม่ไม่เราจะหั่นแล้วเราจะหั่นเรียบร้อยแล้วเอาไปตากตากเสร็จแล้วเราไปอบ
อ๋อหั่น อ่า อ๋อต้องตากก่อน
ใช่เอาไปตาก
ตากนานตากนานไหมครับ
ก็แล้วแต่แดด ถ้าแดดจัดก็ประมาณสามแดด
อ่า อ่าฮะ
ถ้าแดดไม่จัดก็ประมาณห้าแดด
อ๋อถ้าเกิดเป็นหมูก็ต้องแดดเดียว
ใช่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวแข็งไม่อร่อย
<laughs> อันนี้คือกี่แดดห้าแดดเลยเหรอห้าแดดโอ้
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
ต้องตากในร่มตากในร่มไหมครับหรือว่าตากข้างนอก
ตากแดดเลย
แดดแดดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอพอตากแดดปุ๊บแล้วก็ไปอบอีกทีนึงเพื่อเพื่ออะไรนะครับ
ค่ะ ไปอบเพื่อฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
ไม่ให้เกิดเชื้อรา
อ๋อให้มันแห้งสนิท
ใช่
จากนั้นพอเราได้เป็นวัตถุดิบที่ผ่านกระบวนการเสร็จแล้วเนี่ยเราทำอะไรต่อ
เราก็เอามาห่อเอามารวมกันห่อโดยใส่อ่าพิมเสน
มาห่อ เรามีอัตราส่วนไหมอัตราอ่ายังไงครับ
มีค่ะ อย่างละเท่าๆกัน
เท่ากันคือหนึ่งต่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 อหนึ่ง
ใช่ ใช่สูตรง่ายๆเลยสูตรแบบพื้นบ้านเลยใช่
อ๋อ ชาวบ้านชาวบ้าน ก็คือมีอะไรไหมครับขอส่วนประกอบหลักมีอะไรบ้างของหนึ่งลูกประคบ
ก็มีมีข่าตะไคร้ขมิ้นชันขมิ้นอ้อยผิวมะกรูดส้มโอเถาเอ็นอ่อนเถาเอ็นยืด
ครับ ครับ
อุ้ยหลายอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูได้เลยค่ะ
ครับ
เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะมาห่อนะคะ ส่วนผสมที่ที่จะใส่ในในการห่อนะคะก็จะมี พิมเสนกระบูนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จับมุมผ้าทั้งสี่ด้านนะคะ ให้มารวมกันอยู่ตรงกลาง อันนี้จะเป็นการนวดนะคะ นวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ แล้วก็จะให้ควบแน่นด้วยนะคะ พอแน่นได้ที่แล้วก็จะมัดนะคะ พอมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาแต่งนะคะ แล้วก็จะเอามาจับจีบนะคะ ให้เท่าๆกัน แล้วก็จะพับ พับให้แน่นแข็งนะคะ เพื่อจะเอาไว้เป็นด้ามที่เราจะจับเวลาเราจะประคบ เสร็จแล้วเราก็จะหางด้ายที่เรามัดเนี่ยเราก็จะ ใส่เข้าไปข้างในเก็บทรายเข้าไปข้างใน แล้วก็ตกแต่งอีกทีก็เสร็จแล้วค่ะ
แล้วคราวนี้เราพอได้รูปประคบแล้วเนี่ยเราเอาไปใช้ยังไง
เอาไปนึ่งค่ะ
ครับอ๋อ
เอา เอาไปนึ่งให้ร้อน
ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
คือต้องต้องให้ให้ให้ความชื้นก่อนถูกไหมให้ร้อนๆนึ่งให้ร้อนใช่ไหมครับนึ่งแล้วเป็นไงต่อ
ใช่ใช่ นึ่งให้ร้อนแล้วก็เอามาประคบกับคนที่ปวดหลังปวดเอว ปวดเข่าปวดไหล่ได้
ครับ
ใช้เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อคือเหมือนกับว่าเรานวดตามตัว
เวลาจะใช้เอามานึ่งใหม่ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ประคบด้วยถ้าเราใช้คู่กับน้ำมันนวดชันโรงของที่นี่มันจะดี
ใช่ ได้ เราต้องนวดก่อนค่ะ
นวดก่อนใช่ไหม
นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะประคบ
อ๋อประคบ
ถ้าจะใช้ไปพร้อมๆกันไม่ได้มันน้ำมันจะซับ ทำให้น้ำมันอ่ะอ่า
อ๋อหายไปก็นวดเสร็จปุ๊บก็ค่อยอันนี้มาประคบ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
สุดท้ายครับอยากให้แม่อ๋อยฝากเรื่องการทำลูกประคบหน่อยว่ามันสร้างรายได้อะไรยังไงสามารถใช้อะไรได้ยังไงครับ
ก็ลูกประคบตอนนี้เราก็สามารถสร้างรายได้ได้ดีนะคะเพราะตอนนี้เราส่งขายที่มาบุญครองด้วย
โอ้
นะคะตอนนี้ทัวร์จีนเข้ามาก็น่าจะน่าจะดีขึ้น แล้วก็ส่งที่โรงพยาบาลบางกรวยด้วยค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจจะทำลูกประคบเป็นอาชีพครับก็สามารถมาที่สวนเกษตรลัดดาวัลย์ได้ครับ ในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณประไพ สวัสดิ์โตครับหรือเจ้าของนาบัวลุงแจ่มครับที่นี่ครับได้มีการทำนาบัวแล้วครับแล้วก็จัดสรรพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
คุณประไพ สวัสดิ์โต เป็นผู้ดูแลพื้นที่นาบัวลุงแจ่ม ได้จัดระบบที่ดินเพื่อการเพาะปลูกให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยแบ่งเป็นพื้นที่นาบัว สิบห้า ไร่ สามารถเก็บผลผลิตได้ทุกวัน โดยใช้เทคนิคการสาบัว ซึ่งเป็นวิธีที่ให้บัวออกดอกใหม่ได้ตลอด สามารถกำหนดเวลาเก็บดอกบัวตามความต้องการของตลาด พื้นที่ส่วนที่เหลือเป็นที่อยู่อาศัย และคันล้อมรอบพื้นที่นาบัว ทำเป็นพื้นที่เกษตรแบบผสมผสาน ปลูกพืชสวนครัว ไม้ผล ไม้ดอก รวมทั้งเลี้ยงปลาในนาบัว ตลอดจนการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยทำชาจากเกสรบัว การประสบความสำเร็จจากนาบัว ทำให้ชุมชนเริ่มมองคลองเป็นระบบที่ใหญ่ขึ้น และเข้าใจถึงความจำเป็นที่จะต้องจัดการแหล่งน้ำให้เป็นที่เก็บกักน้ำไว้ใช้ เมื่อสภาพคลองดีขึ้น ปริมาณสัตว์น้ำในคลองก็เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจดีขึ้น ชาวบ้านได้ใช้คลองในการเดินทาง เกิดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เหล่านี้คือผลดีจากการทำนาบัว
แรกเริ่มเลยเนี่ยก็คืออ่าที่ของอ่าตำบลมหาสวัสดิ์เนี่ยจะมีหนองอยู่สองหนองนะครับก็คือหนองพระคังนะครับกับหนองอีจูนะครับ อ่าสองแปลงเนี้ยก็จะมีคนทำนาบัวอยู่สองสองเจ้า ซึ่งได้เอาพันธุ์บัวเนี่ยมาจากปทุมนะฮะปลูกอยู่สองเจ้านี่แหละครับแล้วต่อมาเนี่ยอ่าพอสองพันสิบแปดนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรงพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์เนี่ย ให้กับสปก.หรือว่าสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินเนี่ยครับ มาทำการนะฮะจัดสรรที่ดินนะฮะแล้วก็แปลงที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็โดยใช้กองทุนของสปก.เนี่ยซื้อเพิ่มขึ้นมาโดยพระราชทานที่ดินของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน กับเก้าไร่แล้วก็ซื้อเพิ่มอีกเจ็ดร้อยกว่าไร่นะครับพอซื้อเพิ่มขึ้นมาก็จัดสรรให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ทำการเกษตรแปลงละยี่สิบไร่ยี่สิบไร่โดยการจัดสรรสองฝั่งแล้วก็ขุดคลองตรงกลางเลยนะครับแล้วก็เกิดน้ำท่าสมบูรณ์นะฮะพอมีน้ำท่าสมบูรณ์เสร็จคราวนี้ก็ ทุกแปลงแล้วครับตรงไหนเป็นที่ลุ่มนะฮะก็ท่านก็ทรงสอนในเรื่องของการใช้ วิชาก็โดยการปรับพื้นที่ให้เหมาะสมโดยการทำการเกษตรตามภูมิสังคม ตรงไหนเป็นที่ลุ่มอย่างตรงเนี้ย อ่าเขาเป็นที่ลุ่มพอมาสองพันยี่สิบเนี่ยเขาก็เริ่มปลูกบัวกันแล้วนะเริ่มปลูกบัวเพราะว่าเขาทำนาแล้วเขาลูกหลานเขาเป็นครอบครัวใหญ่ไม่พอทานก็คือไม่พอทำมากินเขาก็เลยเปลี่ยนจากการทำนานะฮะมาเป็นนาบัวแล้วก็ทำเป็นลักษณะ คิดให้เชื่อมโยงกันโดยการเป็นลักษณะเขา ปลูกบัวเสร็จในนาบัวเขาเลี้ยงปลาบนคันล้อมเนี่ยเขาก็ปลูกตะไคร้ปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวเรียกว่าเขามีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน
ตรงนี้มันก็เป็นพื้นนาข้าวแต่ก่อนทำนาข้าวค่ะ เอา เวลาทำข้าวเราก็เราก็ต้องเกี่ยวแล้วก็ขนเข้ามาเนี่ยตรงนี้ที่เรากำบัวเนี่ยจะเป็นลานดินค่ะแล้วก็เอาข้าวเข้ามากองในเพิง อันนู้นค่ะ ที่เราปลูกบ้านหลังใหญ่ก็คือเราสมัยก่อนเราต้องเอาข้าวเข้ามานวดในบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนนั้นมันไม่ไม่มีคลองแบบนี้นะคะอันนี้เป็นคลองส่งน้ำค่ะ เราจะมีเป็นแค่ลำหลอดเล็กๆอะค่ะ มีเข้ามาตรงนี้แล้วก็เวลาเราสูบน้ำเราก็ต้องสูบไปทาง ลำหลอดอีกค่ะ เพราะมันไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้หรอกค่ะแต่ก่อนมันลำบากกว่านี้อีกค่ะ แต่ก่อนน่ะข้าวมันถูกกว่านี้อีกค่ะเกียงแค่สามสี่พันบาทเองค่ะ เราก็เลยเลิก มาทำนาบัวแต่ก่อนเราก็ไปรับจ้างเขากำบัวอะไรแบบนี้เห็นเขารายได้เข้ามาใช้จ่ายได้ตลอด ทุกพระอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ได้เงินเข้ามาใช้แล้วค่ะ เราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรแบบนี้แต่เราต้องขยันนะคะ แบบนี้มาเห็นเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ พอมันต้องลงน้ำตั้งแต่หกโมงเช้าอะไรแบบนี้ค่ะ มันไม่เหมือนนาข้าวนาข้าวแต่แต่ก่อนนั้นมันก็ลำบากค่ะนาข้าวมันต้องถอนกล้าแล้วก็เอามาดำแล้วก็มาเกี่ยวอะไรแบบนี้ก็ขนข้าวมานวดที่บ้าน แต่ก่อนนั้นก็ทำบัวหลวงค่ะบัวหลวงขายไม่ดีเราก็ต้องมาแกะเกสรตากขายอีกค่ะ เราว่ามันนั่นแล้วมีทางสี่แยกข้างโยงอะค่ะเขามีบัวฉัตรบุตรน่ะ เราเป็นญาติกันแล้วก็ไปขอปันเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะแต่เราก็ต้องซื้อไหลเข้ามาค่ะ เอามาดำอะค่ะดำครั้งแรกมันก็อยู่ได้ ตลอดทั้งปีแต่ทีนี้มันไม่สวยพอเราเก็บวันเว้นวันก็ยันสี่เดือนเราก็ต้องเอาน้ำออกน้ำหกสิบเซนเราก็สูบออกก็สามสิบแล้วก็เอารถไถลงไปย่ำเป็นปุ๋ยเลยค่ะ มันก็ ดีค่ะแต่เราต้องทำหลายคนไงคะ ถ้าคนน้อยๆมันก็ทำไม่ค่อยได้หรอกค่ะเหนื่อยค่ะ ทำในถ้าคนน้อยต้องทำแค่สองสามไร่อะไรแบบนี้ค่ะ แต่เราก็ต้องไปทำอาชีพอย่างอื่นด้วยนะเดี๋ยวก็ไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวเรือนหรอกค่ะ เพราะบัวมันมีช่วงถูกไงคะ อย่างช่วงถูกอ่ะ บัวใหญ่นะบางทีเราได้แค่หกสิบตังค์เองนะ ร้อยละหกสิบอ่ะ บัวรองก็สามสิบบัวเล็กยี่สิบ เพราะราคาไม่ตายตัวค่ะ มันขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ เราก็จะรอเทศกาลเนี่ยค่ะอย่างเวียนเทียนอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้แพงหน่อยค่ะ แล้วในมาช่วงหลังเราก็จะทำแกะเอาเกสรมาทำน้ำเกสรดอกบัวขายอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คิดขึ้นมาเองอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ต้มลองชิมก่อนอะไรแบบนี้แล้วก็ ต้มแล้วก็เอาไปให้นักท่องเที่ยวชิมอะไรแบบนี้ว่ารสชาติแบบนี้พอใช้ได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็บอกเอเอโคค่ะเราก็เลย ลองทำขายดูอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ทำไปขายที่ไหนนะคะขายกันที่บ้านอย่างเดียวเนี่ยค่ะ อาชีพเสริมก็คือ ปลาในนาบัวอะไรด้วยเราก็เลี้ยงปลาไปด้วยค่ะ แล้วเราก็มีการ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมในนาบัวอะไรแบบนี้เราก็จะมีเสริมขึ้นไปอีกหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณชลิตาไทยแก่นครับผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านกระถินครับซึ่งที่นี่ครับได้มีการทำการเกษตรโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงครับ
ที่เราทำมาเนี่ยคือ รากฐานก็คือเรื่องอาหารการกินเนี่ยแหละ โดยให้คนในครอบครัวเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อพืชผักข้างนอก ลดในเรื่องสารเคมี ยาฆ่าแมลงต่างๆ อย่างน้อยเนี่ยเราทำกินเองเราจะรู้ว่ามันปลอดภัย แนวคิดของตัวเองก็คือทานข้าวปลอดสารอาหารปลอดภัย ถึงได้ทำนาปลูกผัก ปลูกผลไม้อะไรที่เราต้องกินทุกอย่าง ก็ทุกคนในบ้านเนี่ยแม่จะปลูกฝังโดยการให้เรียนรู้และลงมือทำด้วยกัน พาทำอะค่ะ ครูพาทำ ไม่ว่าแม่จะทำปุ๋ยก็อ่ะทุกคนมารวมตัวทำปุ๋ยกัน ก็ศึกษาแต่ละฐานแต่ละฐานเรียนรู้เนี่ยคือให้ประจำฐานเลย ก็กลายเป็นวิทยากรประจำแต่ละฐานไป แต่ทุกคนสามารถทำได้หมดทุกฐาน แล้วก็มีคนเล็ก คนเล็กก็คือน้องเอมมี่อะค่ะ ก็จะถนัดงานข้างในอาจจะเป็นในเรื่องการทำสบู่สมุนไพร เราก็จะสอนเขาว่าสมุนไพรแต่ละชนิดช่วยอะไรบ้าง แล้วก็สามารถ ถ่ายทอดได้อะไรเงี้ย แต่เราก็จะคอยประกบไว้อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้ค่อยๆศึกษาไป ให้เขาเรียนรู้ ฝึกให้เขาเป็นผู้นำ อย่างลูกชายอะค่ะ ก็พาไปดูงานตั้งแต่หกขวบ พาไปด้วยหกขวบ เขาก็รักรักสัตว์มาตั้งแต่ตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นวัวควาย แล้วเขาก็เหมือนสื่อสารกับสัตว์ได้ดี การดูแลการเข้าเข้าใกล้เขาไม่กลัว เขามีความเมตตาต่อสัตว์ ตอนนี้อายุสิบเก้าแล้วค่ะ ก็มีแนวคิดว่าเรียนในสายนี้ เขาศึกษาในเรื่องสัตว์ เขาก็จะไปแนวของเขาเลย แล้วเขาจะแพลนของเขาเองว่าหนูจะเรียนในเรื่องสัตวแพทย์ ถ้าชอบแบบไหนเรียนแบบนั้น แล้วแม่ก็เป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจเขาค่ะ
เราเรียนสาขาสัตวศาสตร์อยู่นะครับ เราก็อาจจะ หนึ่งเราก็อาจมาพัฒนาฉีดยงฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงในฟาร์มของเราเอง เราไม่ต้องจ้างหมอ สอง เราก็สามารถ ไปช่วยเหลือชุมชนได้ในการฉีดยาปากเท้าเปื่อย ฉีดวัคซีนให้เขาครับ มาพัฒนาในบ้านเราเองให้มี ควายที่ใหญ่แล้วพัฒนา ในสายเลือดที่ดีและเชื่อเชื่อใจได้ในสายพันธุ์ของศูนย์เรียนรู้เราครับ
เรื่องควายเนี่ยค่ะ คือเราไป ในกลุ่มคนรักควาย แล้วทีนี้เขามีคนที่ว่าไถ่ชีวิตลูกชายไปด้วย เล็กๆก็ชอบ ก็ไปจับจอง แล้วเราก็เลยได้มาหนึ่งตัวแรก แล้วก็เขาผสมเทียมมาแล้ว เราก็มาเลี้ยง คือเราคิดว่าเราต้องอนุรักษ์ควายไทยไว้คนรุ่นหลังได้ดู แล้วก็ใช้ประโยชน์ก็คือเอามูลสัตว์เอามาทำปุ๋ย ที่เราต้องไปซื้อเขาข้างนอก ตอนนี้เรามีของเรา เราก็ไม่ต้องซื้อ แล้วเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย บางคนเห็นแต่ในรูปภาพไม่ได้เห็นตัวจริง มาเห็นที่นี่ก็จะตื่นตาหน่อย แล้วลูกชายชอบก็เลยต่อยอดเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ด้วยค่ะ ตอนนี้พัฒนาต่อยอดแล้วก็มีคนมาเรียนรู้มาศึกษา เพราะว่าชุมชนเนี่ยอยากได้เอาไปเลี้ยงบ้าง เราก็มีแบ่งปันให้เขาไปเลี้ยง ก็คือการเลี้ยงของเราเนี่ยถ้าเราให้ไปบริจาคไปแล้ว ต้องมีกฎมีข้อแม้ห้ามซื้อห้ามขายห้ามฆ่า ส่วนลูกสาวเนี่ยคนกลางก็คือ ให้เรียนในเรื่องการแปรรูปอาหาร เขาก็ไปเรียนเรื่องโภชนาการ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นอาชีพให้กับลูกในอนาคต แล้วก็มาแปรรูปมาทำอาหารในบ้านของเรา ไม่ว่ากิจกรรมแขกที่จะมาที่นี่ คุณก็สามารถทำขนมทำเบรกนั้นเกิดรายได้แล้ว อันนี้ก็จะ วางแผนไว้ให้เขาอะค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ วัตถุดิบมีไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ น้ำปลาแล้วก็ชูรสค่ะ อุปกรณ์มีครกค่ะ ช้อน ส้อม แล้วก็ ชามค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกตอกไข่ลงไปค่ะ เปลือกเราจะไม่ทิ้งนะคะ มันมีแคลเซียม เดี๋ยวเราจะมา บดในนี้นะคะ ไข่หนึ่งฟอง ชูรส หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ
ก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าพอเราพาทำแล้ว คือเหมือนเป็นการ ไม่ได้บังคับลูก ดู กิริยาในการทำงานของเขาว่าถ้าเด็กๆอ่ะถ้าไม่ชอบก็คือจะไม่เข้าใกล้เลย แต่นี่เขาเข้าใกล้แล้วก็ช่วยช่วยทำ เป็นรักสนุกกับการทำงานที่เรามีอยู่อะค่ะ แล้วก็สอนเขาว่าต่อไปในอนาคตในบ้านของเราเนี่ยมันสามารถสร้างอาชีพได้ โดยที่เราไม่ต้องไปทำงานที่อื่นเราสามารถพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่แม่ทำให้ดูว่าทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าการปลูกเห็ด การแปรรูป การทำน้ำยาต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสอนเขา ความสุขที่จะได้อยู่บ้านของเรา แล้วก็เห็นคนในบ้านเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ อยู่รอดปลอดภัย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หลายๆคนที่เขาเข้ามาศึกษาดูงานหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราคิดว่าเราก็มีความสุขในการที่เราเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งมี เราก็จะมีความสุขกับการให้ โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ ถือว่าได้สารงานต่อที่พ่อทำ อันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจค่ะ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเป็นหลักที่คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ครับเพื่อให้อยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับที่สำคัญคุณผู้ชมต้องมีความรู้คู่กับคุณธรรมครับเพื่อจะให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนครับและวันนี้ครับเวลาของรายการหมดลงแล้วครับอย่าลืมตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ